บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุข คือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอ มานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์
สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของมานาประจำวันนะครับ สร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวัน ผมสันทัศน์รับหน้าที่ดำเนินรายการ มานาประจำวันนี้พบกันประจำ วันที่สามสิบเดือนกันยายนในหัวข้อเรื่อง ทั้งหมดที่คุณต้องการ พระวจนะของพระเจ้าที่จะนำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏอยู่ใน พระธรรม สดุดีบทที่เจ็ดสิบสามข้อยี่สิบสามถึงยี่สิบแปดนะครับ พระธรรมสดุดีบทที่เจ็ดสิบสาม ข้อยี่สิบสามถึงยี่สิบแปด ก็ได้ปรากฏเรื่องราวแล้วก็เนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า ถึงกระนั้นก็ดี ข้าพระองค์อยู่กับพระองค์เสมอ พระองค์ทรงจับมือขวาของข้าพระองค์ไว้ พระองค์ทรงนำข้าพระองค์ด้วยคำปรึกษาของพระองค์ และภายหลังพระองค์จะทรงนำข้าพระองค์ให้ได้รับเกียรติยศ นอกจากพระองค์ข้าพระองค์มิมีผู้ใดในฟ้าสวรรค์ นอกจากพระองค์แล้วข้าพระองค์ไม่ปรารถนาใดๆในโลก เนื้อหนังและจิตใจของข้าพระองค์จะวายไป แต่พระเจ้าทรงเป็นกำลังใจ ของข้าพระองค์และเป็นส่วนของข้าพระองค์เป็นนิจ เพราะนี่แน่ บุคคลผู้ห่างเหินจากพระองค์จะพินาศ พระองค์ทรงให้บุคคลที่ไม่จริงต่อพระองค์ดับไป แต่ส่วนข้าพระองค์ ที่จะเข้าใกล้พระเจ้านั้นดี ข้าพระองค์ได้ให้พระเจ้าเป็นที่ลี้ภัยของข้าพระองค์ เพื่อข้าพระองค์จะได้เล่าถึงพระราชกิจทั้งสิ้นของพระองค์ ขณะที่นั่งอยู่ที่โต๊ะรับประทานอาหาร ฉันมองความวุ่นวายอันเปี่ยมสุขรอบๆตัว ทั้งคุณป้าคุณลุง ลูกพี่แล้วก็ลูกน้อง หลานสาวแล้วก็หลานชาย ต่างกำลังมีความสุขกับอาหารและก็ใช้เวลาร่วมกันของครอบครัว ฉันเองก็มีความสุข แต่ความคิดหนึ่งมันเสียดแทงใจของฉันอย่างมากเลย ความคิดที่ว่านั้นก็คือ เธอเป็นผู้หญิงคนเดียวในนี้ที่ไม่มีลูกไม่มีครอบครัวของตัวเอง สาวโสดหลายคนมีประสบการณ์ที่คล้ายกันนี้ ในวัฒนธรรมเอเชียของฉันการแต่งงานและก็การมีลูกก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมาก การไม่มีครอบครัวอาจทำให้คนคนหนึ่งรู้สึกไม่สมบูรณ์อาจรู้สึกเหมือนคุณขาดสิ่งที่บ่งบอกถึงความเป็นตัวคุณหรือสิ่งที่ทำให้คุณสมบูรณ์ นั่นเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมความจริงของพระเจ้าทรงเป็นส่วนของฉัน จึงทำให้ฉันอบอุ่นหัวใจอย่างมาก เมื่อเผ่าต่างๆของอิสราเอลได้รับส่วนแบ่งที่ดิน เผ่าเลวีซึ่งเป็นเผ่าแห่งปุโรหิตไม่ได้รับ แต่พระเจ้าก็ทรงสัญญาว่าพระองค์เองจะเป็นส่วนมรดกของเขา พวกเขาจะพบความพึงพอใจอย่างเต็มเปี่ยมในพระองค์ และเชื่อวางใจว่าพระองค์จะประทานสิ่งจำเป็นทุกอย่างให้กับพวกเขา สำหรับพวกเราบางคน ความรู้สึกขาดอาจไม่ได้เกี่ยวข้องกับครอบครัว บางทีเราก็อยากได้งานที่ดีกว่า หรือมีความสำเร็จในด้านของการศึกษาที่สูงขึ้น ไม่ว่าเราจะอยู่ในสถานการณ์ใดก็ตาม เราสามารถที่จะให้พระเจ้า ส่งเข้ามาเป็นส่วนของเรา พระองค์จะทำให้เราสมบูรณ์ ในพระองค์เราจะไม่ขาดสิ่งใด และสำหรับในช่วงเวลานี้ขอให้คุณได้คิดใคร่ครวญดูว่า มีสิ่งใดบ้างที่ยังขาดอยู่ซึ่งคุณคิดว่า มันจะทำให้คุณสมบูรณ์ได้ และคุณจะมอบสิ่งนั้นแด่พระเจ้าและก็พบความพึงพอใจในพระองค์ในฐานะส่วนเติมเต็มของคุณได้อย่างไร และมาถึงในช่วงสุดท้ายของมานาประจำวันนะครับ ช่วงเวลาที่เราจะร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาเจ้า ขอบพระคุณพระองค์ที่ทรงทำให้ข้าพระองค์สมบูรณ์ในพระคริสต์ และขอทรงโปรดให้ข้าพระองค์สามารถที่จะกล่าวพร้อมกับผู้เขียนพระธรรมสดุดีบทที่ เจ็ดสิบสาม ข้อ ยี่สิบแปด ว่า แต่ส่วนของข้าพระองค์ที่จะเข้าใกล้พระเจ้านั้นดี ข้าพระองค์จึงขอ อธิษฐานในพระนามแห่งองค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้นะครับ ถ้าคุณผู้ฟังท่านใดมีข้อสงสัยหรือมีคำถามเพิ่มเติมหรือสนใจสมัครเข้าร่วมเป็นสมาชิกกับพันธกิจมานาประจำวันเพื่อติดต่อขอรับหนังสือเฝ้าเดี่ยว มานาประจำวัน ซึ่งไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับติดต่อผ่านช่องทางดังนี้จดหมายหรือไปรษณียบัตรจากหน้าซองส่งถึงพันธกิจมานาประจำวัน ตู้ปนสามสิบห้า ปนฝ หัวหมาก กรุงเทพ หนึ่งศูนย์สองสี่สาม ผ่านทางเว็บไซต์นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทย โอ ดี บี ดอท โอ อาร์ จี และสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง แปด ห้า หนึ่ง หก หก ถึง เจ็ด และทั้งหมดนี้คือมานาประจำวันนะครับสร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวันผมสันทัดพร้อมทีมงานถือโอกาสลากันไปก่อนพบกันใหม่ในวันต่อไปสำหรับวันนี้ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรสวัสดีครับ
อยากให้ชีวิตนี้เป็นของพระองค์เท่านั้น อยากจะให้ความฝันสอดคล้องในน้ำพระทัย ให้ข้าไว้ต่อเสียงพระองค์ ให้มันคงในทุกเส้นทาง ไม่ห่างเหินไปจากพระองค์ โปรดทรงนำชีวิตในทุกทางที่ก้าวไป อย่าให้ข้าหวั่นไหว ให้ข้าเข้าใกล้พระองค์ ให้ความหวังเต็มล้นหัวใจ อบอุ่นในความรักพระองค์ จากวันนี้และตลอดไป ข้าอยากใกล้ชิดพระองค์ มากยิ่งขึ้นทุกวันสนิทอยู่ในพระทัยพระองค์ ข้าอยากจะรักพระองค์ ด้วยสิ้นสุดหัวใจ ใกล้ชิดพระองค์กว่าเดิมทุกๆวัน โปรดทรงนำชีวิต ในทุกทางที่ก้าวไป อย่าให้ข้าหวั่นไหว ให้ข้าเข้าใกล้พระองค์ ให้ความหวังเต็มล้นหัวใจ อบอุ่นในความรักพระองค์ จากวันนี้และตลอดไป ข้าอยากใกล้ชิดพระองค์ มากยิ่งขึ้นทุกวันสนิทอยู่ในพระทัยพระองค์ ข้าอยากจะรักพระองค์ ด้วยสิ้นสุดหัวใจ ใกล้ชิดพระองค์กว่าเดิมทุกๆวัน ข้าอยากใกล้ชิดพระองค์ มากยิ่งขึ้นทุกวันสนิทอยู่ในพระทัยพระองค์ ข้าอยากจะรักพระองค์ ด้วยสิ้นสุดหัวใจ ใกล้ชิดพระองค์กว่าเดิมทุกๆวัน ใกล้ชิดพระองค์กว่าเดิมทุกๆวัน